สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยโดยต้อยอรทัย คลิปนี้นะคะต้อยจะพามาชมที่ดินแปลงสวยปัจจุบันเป็นที่นาค่ะ ด้านหน้ากว้างติดถนนทางหลวงชนบทถึง หนึ่งร้อยเมตรนะคะ และด้านข้างก็ยังติดกับคลองใหญ่ยาวติดที่ของเราถึง สองร้อยเมตรค่ะ ดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์ บรรยากาศดีมากๆ อยู่ใกล้กับชุมชนนะคะ และอยู่ใกล้กับตัวอำเภอเมืองด้วยค่ะ พิกัดแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลนางลือ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาทค่ะ ที่ดินแปลงนี้จริงๆจะมีสองโฉนดนะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวกันนะคะ มีแปลง เก้าไร่สองงานที่ติดกับ คลองนะคะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งจะเป็น สิบแปด ไร่ เจ้าของจะขายแปลง เก้าไร่สองงานกับ เอ่อ แบ่งแปลง สิบแปด ไร่นะคะ แยกออกไป สิบ ไร่นะคะ ก็รวมกันเป็น สิบเก้า ไร่สองงานค่ะ ที่จะขายนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าถนนที่ติดกับที่ของเรานะคะ จะเป็นทางหลวงชนบทค่ะ ชนสี่ศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ อ่ะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นที่ของเรานะคะ จะกว้างติดถนนเส้นนี้ถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยนะคะ อ่ะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่นาค่ะ นะคะ ทางตรงออกไปเนี่ยสามารถไปตัวเมืองจังหวัดชัยนาทได้ หรือถ้าเราเลี้ยวขวา ตรงนี้ก็ไปตัวอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทได้เหมือนกันค่ะ เลยที่ของเราไปนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตรเนี่ยค่ะ จะเป็นชุมชนใหญ่เลยนะคะ ประมาณ สองร้อย หลังคาเรือนขึ้นไปได้เลย ที่เราเห็นตรงนี้ค่ะ เป็นร้านค้าร้านอาหารนะคะ ที่เขาขายอยู่ข้างคลองตรงนี้นะคะ แล้วก็เลยไปนิดนึงก็จะเป็นวัดนางลือค่ะ อยู่ใกล้ชุมชนนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านค่ะ แท้งน้ำประปาก็อยู่ตรงนี้เอง ส่วนตรงนี้คือด้านข้างนะคะ ที่อยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถัดมาก็จะเป็นคลองทุ่งละหารนะคะ คลองนี้คลองใหญ่มากค่ะ น้ำอุดมสมบูรณ์เลยค่ะท่านผู้ชม ถนนเส้นนี้เนี่ยก็มีชาวบ้านสัญจรนะคะ ที่เขาจะหาปลาไปทุ่งนากันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เส้นนี้เลย ติดกับที่ของเรานะคะถึงสองร้อยเมตรเลยค่ะ แปลงเขียวๆเนี่ยนะคะของที่ของเรา เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะอ่ะ ต้อยยืนอยู่ด้านหลังที่ดินนะคะ แนวด้านหลังเลย เนี่ยค่ะ ก็ยังติดกับคลองอยู่นะคะ ด้านขวามือเนี่ยค่ะ เป็นคลองนะคะท่านผู้ชม จริงๆคลองอ่ะยาว เลยที่ของเราไปนู่นเลยค่ะ แต่ว่า ที่ของเราเนี่ยสิ้นสุดประมาณนี้นะคะ เลยต้นมะม่วงมานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีแปลงนู้นนะคะ ที่แบ่งขายพร้อมกันเนี่ยค่ะ แปลงอีกแปลงหนึ่งอ่ะด้านหลังจะยาวกว่าแปลงเก้าไร่นิดนึงนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านหลังค่ะ เอกสารสิทธิ์แปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะท่านผู้ชม สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะ หน้าที่ดินจะหันไปทางทิศตะวันออก อยู่ใกล้กับตลาดเทศบาลตำบลนางลือแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะ แค่ สิบหก กิโลเมตรนะคะ ถนนหนทางที่เดินทางมาถึงแปลงนี้เนี่ยดีหมดเลยนะคะ เป็นถนนลาดยางทั้ง สี่ เลนแล้วก็ สอง เลนนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาหรืออยากได้ที่ดินที่ติดกับน้ำนะคะ ติดคลอง แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์แบบแปลงนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อต้อยเข้ามาได้ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากชุมชนด้วยนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมเลย และยังติดกับถนนทางหลวงชนบทด้วยนะคะ ยาวถึง หนึ่งร้อย เมตร ไม่ขี้เหร่เลยค่ะ แปลงนี้รูปแปลงสวยนะคะ แหล่งน้ำก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ ราคาขายไร่ละ สามแสน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะนัดชมที่ดินก็ติดต่อต้อยได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย ท้ายคลิปนี้ต้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ